โอ้ยเยี่ยมโทเยี่ยม
เอานี้พริกไทยดำด้วยไหมครับ ครับ ครับต้นตำรับครับ อันเดียวกันนี่เนี่ยนะครับเนาะ
เฮ้ย
ครับ
ขอบคุณเลย โอ้คือเก่งไหนไปเนี่ย มันมาพ่อเขาเรื่องขาไหม เป็นของที่ใจช่วยพี่น้องช่วย
ไปคาวานทางเราบูม
เอาซี่ห้องนะครับ
ครับ
แคปให้มาดู
ครับผม ไม่เดียวรู้เรื่อง
ครับผม
เอามาเดียวพ่อ
ไม่ที่มันดูเรื่องอะไรครับ เป็น140
บูมมาคาวานทางมาบนยาพานเสียง
นี่จะบอกขันมาทางนี้อยู่ไงว่าทางมาทาง
ขอบคุณครับเฮงรวยๆครับผม หยิบรางวัลก็ขอให้ถูกรางวัลนะครับ
มันว่าจะเศร้าขายอ่ะไม่เห็นจะ
เพื่อนๆผมก็ไปอยู่ครับมันโบเป็นทีครับผมพี่
ลองพอแล้วไม่แซวเลยเนาะขาย
ยังอยู่ครับยังอยู่
ก็พยายามอยู่พยายามเป็นมาดู
ครับ แต่คนผมอยู่โซนนั้นเอาไปมาให้ผมอยู่โซนนี้ยับมากนี่แรงสิครับ
เอาของก็ว่าเห็นเจ้า
ครับผม
นะคะ เอานี่ด้วยแดง
อันนี้
เนี่ย แล้วก็จะแบบนี้
เป็นสามนะครับ ข้าวเหนียวด้วยไหม ครับผม รวยๆครับ ครับผมเดี๋ยวพรุ่งนี้ครับพี่ ไล่คริสต์หมอกคริสต์มาสก็มีตัว
ได้ป่ะนี่
30ครับ10 ชิ้น อันนี้ซาว ครับผม ลายโดเรมอนลายอะไรอย่างนี้ก็มีครับ
ไม่ได้หมดก็หมดเลย สีดำไม่มีหมด
ผมมีครับ
มันหมักสีเดียว
ครับจะเป็นสีผืนตามมือเลย
ชอบลาย
ขอบคุณครับพี่ โคขุนย่างนะครับโคขุนย่างครับ ไม้เดียวรู้เรื่องครับไม้เดียวรู้เรื่อง บอแสบเอาไม้มาขึ้นครับ ย่างด้วยถ่านอย่างดีนะฮะ ถ่านไม้บกนะ อย่าปล่อยให้ถ่านผมมอดนะฮะ ถ่านกำลังกล้าครับผม <laughs> เนื้อโคขุนเชิญทางนี้นะครับ10 บาทครับ
เลือกได้เลยครับ10 บาท 5 บาทก็ขายนะครับ
โคขุนย่างนะครับโคขุนย่างครับ10 บาทเชิญทางนี้นะครับ ไม้เดียวรู้เรื่องครับผม ถ่านผมกำลังกล้าเลยนะฮะ อย่าปล่อยให้ถ่านผมมอดนะ ไม้เดียวรู้เรื่องครับผม เนื้อโคขุนย่างนะครับ
ขายขึ้นนะครับขายขึ้น